เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็ตอนนี้กับรายการ Rewzaa TV กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน0.3.1 ครั้งนี้เรามาโปรโมทเซิร์ฟ LEET นะครับ .cc นะครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟของคนไทยนั่นแหละเป็นเซิร์ฟจากกลุ่มไลน์นะครับ เขาส่งมาทางกลุ่มไลน์ เดี๋ยวบอกก่อน แล้วผมมาในโปรแกรมไอ้นี่ด้วย Mobizen เนี่ย นี่ผมนี่ได้ยศยูทูบเบอร์ มาตามมา เดี๋ยว ผม ปิด แชท นะ ไป อันนี้เป็น info นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นั่นแหละใน leet.cc นะครับ ก็ info ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เราไปดูตรงส่วนอื่นกันบ้าง เรามา มาส่วนนี้ ส่วน วาร์ปนะครับ ส่วนวาร์ป นี่มี home zone กดเข้าไปเลย ปิ้ง เราก็มาใน home zone แล้วนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ นี่ครับ home zone สามารถสร้างบ้านได้นะ เป็น home zone เรียบ ก็ไม่รู้ว่าจะให้สร้างหรือเปล่า เราจะมาดูบ้านกันก่อน ดู เอาดู ก็สวยนะครับ เป็นอะไรที่สวยมากนะครับ ผมก็ว่าเซิร์ฟนี้ plugin น่าจะครบมากกว่าเซิร์ฟของผมอีกอะ นี่ครับ เซิร์ฟชื่อ เอ้าจะพึ่งดิ ชื่ออะไร ชื่ออะไรต้องถาม ask ก่อน มีแอดติลนะครับ ผมถามไปคนหนึ่งได้คนหนึ่ง ไป อะไร นี่ info วาร์ปดูแล้วเราไปดูตรงส่วน นี่กันบ้าง ส่วนแอดมิน ไหนดูดิ นะครับก็เป็นรายชื่อแอดมินนะครับ เซิร์ฟนี้มี owner นะครับ แล้วก็พี่ของ owner นะครับ ก็เป็นพี่เจ้าของเซิร์ฟ นี่ครับ ดู เราไปดูตรงส่วนของนี่มี shop ด้วย เซิร์ฟนี้ก็มี shop ด้วยนะครับ มาดูกัน เนี่ย shop ก็เขาก็รู้ ID เยอะอยู่นะ ID ของไอ้เนี่ยของ โอเค ใครอัดด้วยคน มา มา เดี๋ยวบอกปิดคลิปนะ มายืนข้างผม ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า เย้ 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 เย้